7 พรรษา
7
ครับ
มันก็น่าจะได้อยู่นะ7 พรรษา พูดอย่างนี้ดีกว่าถ้า ท่านรู้ตัวว่า มันผิดจริงๆอะนะ
ครับผมจะกลับไปสึกที่เชียงใหม่ครับ
ท่านก็ไปกลับไปลาที่โน่นเถอะจะมายุ่งที่นี่เลย เพราะว่าถ้าที่นี่เดี๋ยวเราก็จะต้องสอบสวนกันยาวอะไรเงี้ยไป จะไปจับพระสึกโดยที่ว่าไม่มีเหตุมีผลยังไม่รู้เรื่องรู้ราวว่ามันเป็นยังไงมันพระเนี่ย เราไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นพระหรือว่า <laughs> เป็นอะไร มันพูดง่ายๆว่ามันขาดจากพระหรือยัง เราไม่รู้ ทีนี้ถ้าเราจะไปทำอย่างนั้นเอาตามสายพระที่ เขานั่นมานะถ้าพูดตรงๆว่านะ ตามพระธรรมวินัยจริงๆ ถ้ารู้ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระนี่ปาราชิกหรือยังจริงๆแล้วมันมี ที่รู้ก็ละมันที่มันไม่ถึงขั้นที่จะปาราชิกอ่ะ ท่านถึงว่าทำให้เสียหายแก่ศาสนา อะไรเนี่ยมันก็ต้องไปลาได้แต่ท่านคิดว่าท่านเสียยัง
ครับผมจะไปลาครับ
เสียหรือยัง
เสียไปแล้ว
ท่านเสียหรือยังต้องบอกหลวงพ่อหลวงพ่อถามว่าท่านเสียหรือยัง
เสียแล้วก็ท่านก็ไปกลับไปโน่น
ครับ
เพราะว่าต้องให้ไปอุปชาโน่น
ครับ
เดี๋ยวก็จะพา
ผิดยังไงอะเล่าให้ผมฟัง
ก็ไปคุยกับสีกาแล้วก็
คุยกับสิกา
เขากะว่าจะมาสึกที่นี่แหละ
จะมาศึกที่นี่
อ่า
อ๋อแล้วสิกานี้เรารู้จักมานานยัง
ปีกว่าแล้วครับ
รู้จักมาปีกว่า
อืม
รู้จักยังไงอ่ะ
ทางเฟซนะครับ
รู้จักทางเฟซ แล้วหลวงพี่บวชอยู่ที่ไหนครับ
ทางที่เชียงใหม่
บวชมากี่พรรษาแล้วครับเนี่ยโทษ
เจ็ด
7 พรรษาอ๋อ แต่มีใบสุทธิมีอะไรหมดนะ
นี่ครับ
มีนะ เออ
มีจริงครับเป็นเจ้าวาดอยู่
เป็นเจ้าอาวาสด้วย โอ้โหหลวงพี่เป็นเจ้าอาวาสเลยเหรอครับเนี่ย มาตามหารักแท้หรือว่าไงครับ
ครับเราจะสึกแล้ว
เออ แล้วหลวงพี่จะไปศึกที่ไหนอะครับอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ไปให้ที่เจ้าคณะอำเภอ
เราจะไปคุยกับท่านก่อน
อืม อ้าวแล้วทำ
ขอนะไม่ได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นหลักฐานก็เฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็คือผิดผิดก็คือผิด ถ้าเราคิดว่า แล้วถ้าว่าเราแค่คุยกับผู้หญิงแล้ว เราอาบัติปาราชิกเลยปะ
ไม่มันมีเรื่องเงินไง
อะไรนะ
มีเรื่องเงิน
มีเรื่องเงิน
อ่ะ
แต่เราเคยมีการ เรียกเสพสังวาสกันไหม
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ไม่เคย อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดดิ ก็แค่อย่างมากก็อาบัติสังฆาทิเศษ ใช่ไหมเอาพูดตามตรง ผมก็ไม่ได้บวชเรียนมาเยอะ ถ้าเรามีการเกี่ยวพาก็เท่ากับอาบัติสังฆาทิเศษยอมรับไหม
ครับ
ยอมรับอาบัติสังฆาทิเศษ แล้วเราได้เอาเงินวัดอะไรมาไหม
มาแต่เราจะคืนอยู่ครับ
เอามาเยอะไหม
ก็ประมาณ60,000แต่ว่าเงินของเราอีกที่โอนให้ไป
อืม แล้วเราเคยเอาเงินให้ผู้หญิงไหมเงินวัด
ก็นี่แหละ ของเราครึ่งหนึ่ง
อืม แล้วก่อนหน้านี้มีโอนให้ไหม
มีครับ จะเป็นปีแล้วเนาะแต่ว่าเงินยิบย่อยนะมันมี
อืม เออแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเราเอาเงินวัดให้ผู้หญิงอย่างนี้ก็มีความผิดแน่นอน ชัดเจน
ก็คือเราจะเราเงินของเราเข้าเราจะคืนให้วัด
อืม
ครับเงินเดือนของเราเราจะคืนให้
ทำไมถึงติดใจผู้หญิงคนนี้ครับเพราะอะไร นั่ง
ยังไม่เคยเจอกัน
ยังไม่เคยเจอ แล้วเอาเงินให้เขาเยอะไหม
เกือบแสนครับ
ฮะ
เกือบแสน
เกือบแสน เขาคนอยู่แถวนี้หรือไงครับ
น่าจะแถวนี้แหละครับ
ฮะ
น่าจะแถวนี้ครับ
อยู่แถวนี้
ครับ
แถวอำเภอเดิมบางนะไม่ใช่ที่หมู่6ไม่ใช่ตำบล
เออ